สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้พบกับล้อเบิ่งบ้านนะคะ วันนี้อิ่มจะพามาดูนี่เลย บ้านเลขที่ 879 นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้าน 2 ชั้นนะคะ ที่อยู่บนพื้นที่นะคะ 80 ตารางวานะคะ ตรงนี้นะคะทำเลอยู่ที่บ้านโคกฟันโป่งนะคะสำหรับการเดินทางมาเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนมาทางที่ถนนศรีจันทร์นะคะ ฝั่งริมบึงหนองโคตรนะคะ ตรงมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอสี่แยกนะคะ ที่ไม่มีไฟแดงนะคะ เป็นสี่แยกบ้านโคกฟันโป่งนะคะ หรือว่ากด Google Map มานะคะ โรงเรียนบ้านโคกฟันโป่งหรือว่าตรงนั้นก็ได้นะคะ หมู่บ้าน VIP Home 3 ค่ะ บ้านนะคะจะอยู่ซอยตรงข้ามกับหมู่บ้าน VIP Home 3 นะคะ เข้ามาเพียงไม่กี่หลังนะคะ ไม่เกิน 5 หลังค่ะ ก็จะเจอบ้านหลังนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในบ้านกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งบ้านนี้นะคะ อยู่บนที่ดินสรรสร้างนะคะ เป็นที่ดินมีพื้นที่เนี่ย 80 ตารางวานะคะ เป็นบ้านสร้างขึ้นมานะคะ ไม่ได้อยู่ในโครงการนะคะ ไม่มีค่าส่วนกลางด้วยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ สเปคคือวัสดุเกรดพรีเมียมเกรด D เกรด A เลยนะคะโรงรถก็คือกว้างมากเลย อิ่มพามาดูโรงรถก่อนเลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนเห็นอยู่นะคะ จอดรถ2คัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ลองดูหน้าบ้านได้เลยนะคะ หน้าบ้านเนี่ยจอดได้อีก2คัน หรือว่าตรงนี้ก็ได้ค่ะ4คันก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสนามหญ้าค่ะ ทุกคนจะเตะบอลหรือว่าจะปักเสานะคะ เล่นบาสก็ได้นะคะ เอาเก้าอี้มานั่งเนี่ยจิบกาแฟก็ได้ หรือว่าวางม่านน็อกดาวน์ก็ได้นะคะ แล้วไปดูข้างๆบ้านกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งข้างๆบ้านเนี่ยเป็นพื้นที่กว้างมากนะคะ คือแบบว่ากว้างมากอิ่มก็ไม่รู้จะทำอะไรเลย ไม่เคยเจอบ้านที่แบบว่าพื้นที่เยอะขนาดนี้ ปกติเจอแค่ 30-40 ตารางวานะคะ มาดูนี่เลย หลังบ้านตรงนี้นะคะ นี่มีของเต็มไปหมดเลย ตรงนี้คือเขาพอมาให้แล้วนะคะ ก็คือปลั๊กค่ะ ทุกคนวางปั๊มน้ำไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ <laughs> มาดูตรงนี้นะคะ นอกจากจะเห็นต้นกล้วยแล้วเนี่ย นี่นะคะเป็นท่อฉีดปลวกนะคะ ฉีดปลวกประจำปีได้เลยค่ะ คือมีพอไว้หมดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่โล่งกว้างมากเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นอิ่มเนี่ย อิ่มอาจจะไปทำร้านซักผ้าครัวไทยครัวนอกหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ มองไปที่ทางนู้นนะคะ ก็จะเจอนะคะ บ้านหลังโตเช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีที่ว่างนะคะ ตอนนี้บ้านกำลังขึ้นเลยค่ะ แถวๆนี้นะคะ ซึ่งที่ดินนะคะ แถวนี้เนี่ย200ที่ดินตรงนี้นะคะ80 ตารางวาเนี่ย ราคาก็เกือบ2 ล้านแล้วนะคะ แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยราคาเท่าไหร่เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวไปดูข้างในกันก่อนนะคะ โอ้โห เมื่อกี้อิ่มพาเดินรอบบ้านนะคะ ก็คือเหงื่อโซกเลย เพราะว่าบ้านใหญ่มาก ตรงนี้นะคะ ทางเดินขึ้นหน้าบ้านมีสเต็ปขึ้นนะคะ น้ำไม่ท่วมถึงในบ้านนะคะแน่เข้าดูในบ้านเลยค่ะ ซึ่งเป็นห้องโถงนะคะ ดูไปที่ฝ้าก่อนนะคะ คือดีไซน์จะเป็นฝ้าหลุมนะคะทำให้บ้านดูเพิ่มมิติมากขึ้นนะคะ นอกจากฝ้าหลุมแล้วเนี่ย ตรงนี้เป็นฝ้าธรรมดาเนี่ย ก็คือสูงมากก็3 เมตรได้แล้วเนี่ย สูงขนาดนี้นะคะ ไม่พอนะคะนี่ เรามีเคาน์เตอร์ครัวมาให้แล้วนะคะสำหรับทาน breakfast จิบยามชายามเช้าล้างแก้วกาแฟตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่มาที่ตรงนี้นะคะ ก่อนที่จะไปดูชั้น2เนี่ย ตรงนี้มีห้องน้ำนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ชั้น1นะคะ ดีไซน์คือกิ๊บเก๋ยูเรก้ามากเลย <laughs> คำโบราณมากเลยนะคะ กระเบื้องก็คือปูชิดติดถึงผนังค่ะ ชักโครกสุขภัณฑ์ก็คือคอตโต้อย่างดีนะคะ ซึ่งวัสดุเนี่ยเกรด A จริงๆนะคะ ของบ้านหลังนี้ค่ะ ซึ่งมาดูห้องนี้กันก่อนเลยนะคะ ห้องนี้จะอยู่ชั้นล่างนะคะ ทุกคนจะทำเป็นห้องผู้สูงอายุก็ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ชั้น1นะคะ นี่มีกระจกทุกอย่างดีมาก แล้วก็มีฟังก์ชันไว้ให้ติดแอร์อะไรเรียบร้อยเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีผู้สูงอายุนะคะ อยู่กันแบบวัยรุ่นหนุ่มสาวนะคะ เป็นห้องนั่งเล่นห้องดูหนังก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะคะ ก็คือห้องนั่งเล่นนะคะ โอ้ย ห้องนั่งเล่นได้ยังไงทุกคน ห้องเก็บของนะคะ ซึ่งบ้านอิ่มไม่เคยมีก็เลยสับสนนิดหน่อยนะคะ มีห้องเก็บของนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูห้องชั้น2กันเลยค่ะ ชั้น2นะคะ บันไดก็คือมาตรฐานอย่างดีเลยนะคะ คือเต็มเท้ามาก คือไม่ได้แบบเดินแล้วแบบตกนะคะ ไม่ตกง่ายๆค่ะ แม่มาดูที่ชั้น2นะคะ ทุกคนจะเห็นประตูห้องชั้น2มีเยอะมาก มีถึง5ห้องด้วยกันคือเยอะไปหมดเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูห้องนอนนะคะ ทุกคนกลับหลังหันไปดูนะคะ เห็นไหมคะทุกคน นี่ก็คือกระจกบานฟิกนะคะ ให้ช่องแสงนี้ขนาดนี้เวลา 5 โมงเย็นแล้วนะคะ แต่ว่าบ้านยังสว่างอยู่เลยนะคะ ไปดูข้างในกันค่ะ ห้องนี้นะคะ เป็นห้องน้ำสำหรับชั้น2นะคะ ก็คือพื้นที่กว้างเหมือนกันนะคะ ปูกระเบื้องก็คือสุดถึงผนัง แล้วก็มีช่อง service ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ วัสดุเกรดดีมากค่ะ คอตโต้เช่นเดิมนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ มีอยู่5ห้องนอนนะคะ ข้างล่าง1แล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ห้องที่2นะคะ ห้องนอนห้องที่2นะคะ เป็นห้องนอนที่อยู่ส่วนด้านหลังบ้านนะคะ มีกระจกหน้าต่างมาให้ถึง2ที่นะคะ ไม่พอนะคะยังจะมีบานฟิกอยู่ข้างบนนะคะทำให้บ้านเนี่ยสว่างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลมดีลมเย็นมากเลยนะคะ ไปดูห้องที่2ห้องที่3ห้องที่3เราไปดูห้องที่3กันเลย ห้องที่3เนี่ยอิ่มก็จะให้ดูห้องที่เป็นส่วนหลังบ้านอีกเหมือนกันนะคะ นี่เป็นห้องที่ก็กว้างมากเลยนะคะ ทุกอย่างฟังก์ชันพร้อมแล้ว จะติดตั้งแอร์อะไรเงี้ยก็มีปลั๊กไว้ให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็หน้าต่างเนี่ย2บานเช่นกันค่ะ แล้วก็มีบานปิดแสงดีนะคะ ห้องนี้แสงดีมาก <laughs> ไปดูห้องที่4กันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะ ห้องที่4นะคะ ห้องนอนที่4เนี่ย อิ่มขอแนะนำสำหรับคุณผู้หญิงเลย เพราะว่าถ้าเป็นอิ่มเองจะชอบห้องนี้มากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แสงเข้าดีมากนะคะ วางโต๊ะเครื่องแป้งแต่งหน้าเนี่ย น่าจะได้ไม่ลอยนะคะ ห้องนี้นะคะ ก็มีนี่ด้วยค่ะระเบียงค่ะ เป็นระเบียงน้อยๆสำหรับสาวๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ตอนเย็นก็คือแดดดีมากเลย ถ่ายรูปเซลฟี่นะคะ สาวๆน่าจะชอบค่ะ ไม่พอนะคะมองลงไปข้างล่างได้ด้วย เย้ เห็น baby ด้วย ฮัลโหล <laughs> บ้านหลังนี้นะคะ เหมาะมากเลยสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ อยู่กันได้ 6-7 คนก็ยังอยู่ได้เลยค่ะ แล้วห้องสุดท้ายนะคะ เป็นห้องที่อิ่มขอภูมิใจนำเสนอเลยค่ะ เป็นห้องที่อิ่มขออนุญาตเรียกว่าห้องอเนกประสงค์แล้วกันนะคะ เพราะว่าห้องนี้จะเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ แต่ว่าจะเป็นห้องอ่านหนังสือก็ดีนะคะ ห้องจิบชากาแฟก็ดีเช่นกันนะคะ เพราะว่ามีหน้าต่างเยอะมากเลย แสงสว่างดีมากเลย ไม่พอนะคะ มีประตูอลูมิเนียมด้วยค่ะสำหรับออกไปที่ระเบียงค่ะ ระเบียงของบ้านหลังนี้นะคะ เป็นระเบียงห้องที่ใหญ่มากเลยนะคะ อย่างที่อิ่มบอกก็คือเหมือนห้องอเนกประสงค์เลยเนาะ เราจะวางเก้าอี้นะคะ จิบกาแฟยามเช้ายามเย็นตรงนี้ก็คือ แดดดีวิวดีแสงดีมากๆเลยนะคะ นี่ อิ่มขอแนะนำเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนเห็นบ้านหลังนี้แล้วใช่ไหมคะ ทุกคนคิดว่าราคาเท่าไหร่ 7-8 ล้านหรือเปล่าแน่แต่เราไปสำรวจราคากันข้างล่างเลยค่ะ ทุกคนคะเห็นบ้านรอบบ้านเห็นทั้งในบ้านชั้น1ชั้น2กันแล้ว เห็นทำเลแล้วนะคะ ทุกคนคิดว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่คะ 7-8 ล้านหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 3.99 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เพียงแค่ติดตั้งมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟเนี่ยก็คือพร้อมเข้าอยู่เลยนะคะ ฟังก์ชันคือครบมากเลยนะคะ พร้อมแล้วสำหรับตู้เย็นแอร์เครื่องดูดควันนะคะ พร้อมแล้วสำหรับทุกๆอย่างค่ะ เพียงแค่ทุกคนนะคะ ยื่นกู้กับเรานะคะถ้าใครสนใจนะคะ ก็คือติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ โทรหาอิ่มหรือว่าแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวอิ่มขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วอิ่มจะพาไปดูบ้านหลังไหนอีกในคลิปหน้านะคะ ติดตามชมกด follow แล้วก็ subscribe ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย